โอ้โห มา กินเศษอาหาร โอ้จ๋อเอ้ยไม่น่าสงสารยังวะ อืม โยม นะ กินเศษอาหารที่เหลือ ที่พระเขา ฉันเสร็จก็เหลือเขาก็จะเท แล้วก็จะไปเท ให้แก่สุนัขเดียว จ๋อก็มานั่งกินก่อน โอ้ทำไมมันน่าสงสารจังเลย ฮะ <laughs> มันบูดแล้วจ๋อ จ๋อ โอ้ย จ๋อ นี่ เออมีให้ไว้อ่ะ อ่ะขนมแล้วก็อันนี้อึ๊บ อ่าอันนี้อ่ะโอ้โหเอาหมดตัวกันเออโอ้โหขยื้อตาม <laughs> เป็นไง เออไม่ต้องผักไม่ต้องอะไรเลยคราวนี้แหมมานั่งกินขยะเว้ยอือ คงจะหิวเนาะ ยังไง ไอ้ไหนมา ฮะหิวขนาดนี้นี่ น่าจะ ยังไง ไอ้ไหนมาวะหิวคักหิวแน่ขนาดนี้ นี่ จ๋อจ๋อ มัมเว้ย ยังไง เฮ้ยแซ่บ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  ฮ่าฮ่า โอ้เป็นไง อืม จ๋อ กินแซ่บๆเลยเดียว นะไปนั่งกินขยะมานะไปนั่งคุยขยะข้างหลัง นะขยะมาคุยโอ้โห อ่ะตอนนี้มีของกินละ นะ เอ้ยเป็นไงวะ ฮะหิวเหรอ นะอ่ำเอ้ยแซ่บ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  แบ่งให้แตงกินด้วยแล้ว อ๋อ จ๋อ กินอร่อยมาก โยมดูเนาะเคี้ยวกรอบกรอบเลย เออเป็นพรีเซนเตอร์กินผักดีไหมเนี่ย เป็นพรีเซนเตอร์กินผักดีป่ะ เออจะให้เด็กๆกินผักเป็นด้วยนะจ๋อนะ อืม โอ้กิน ดูโยมนะโอ้โหนะ อ้ำบัมนะเลย แซ่บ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  อืม เอาละขนมมาไว้ก่อนดิอย่าใจเย็น นะกินผักก่อนนะคุณโยมนะ เสร็จแล้วต่อไปกินขนมคึบ ไอ้เจ้ากัดไม่ขาดเออ อ๋อได้ยินเสียงหมา อ่าได้ยินเสียงหมาไม่ได้เลย ไปแล้วโยมได้ยินเสียงหมากลัว กลัวอ๋อออกไปไหน ออกไปไหน หอบไปไหนหอบมานี่อ่ะมาดูเสียงหมา หมามันเห่า ไหน ขนมแล้วคราวนี้ ไงวะ ฮะมากินอย่างนั้นวะ มาแอบกินอย่างนั้นวะ แอบกินอยู่ข้าง คล้องที่เขาไว้ตี ยังไม่ลืมที่จะ เอาอันนี้ไปด้วย จ๋อไอ้จ๋อ กินตะหน่าเดี๋ยว อยากกินขนม เดี๋ยว ได้ฮานามิ แซ่บๆ กรอบโยมเคี้ยวกรอบกรอบดังถึงนี่เลย กินเก่งจ๋อ อย่าไม่ต้องจับกินเลยเว้ยเอาปากคาบกินเลยอ่ะ นั่งอยู่นี่นะโยมนะ แซ่บๆ ไงอร่อยไหม จ๋อจ๋อ อ่า